สวัสดีค่ะ หนูดีนะคะ คลิปนี้นะคะ หนูจะมารีวิวไอเทม 10 ไอเทมที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบของครึ่งปี 2022 นะคะทุกคน แต่บอกกันเลยว่า no sponsor นะคะ แต่ก็จะมีบางตัวนะคะที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ใช้แบบฟรีๆ แต่ละชิ้นก็คือใช้แล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นแชมพูของ Aveda นะคะ พร้อมกับครีมนวดเลยค่ะ อันนี้เป็น Invati Advanced นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผมบางผมร่วงค่ะ มีใครเป็นแบบหนูบ้างคือหนังศีรษะใช่ปะเวลาสระผมแล้วมันจะมันเร็ว แล้วก็จะเป็นขลุยแบบ ถ้าสมมติเกาอย่างเงี้ยก็คือร่วงลงมาแบบสีขาวๆอ่ะ อันนั้นก็คือแบบหาทางแก้มันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแชมพูเด็กหรือว่าเป็นแชมพูนู่นนี่นั่นก็คือเปลี่ยนมาเยอะนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะเราก็แบบได้รีวิวตัวนี้นะคะ แล้วได้ลองใช้แล้วก็คือแบบดีมากๆ คือกลิ่นของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ และแบรนด์นี้นะคะไม่มีสารเคมี ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอมนะคะ ซึ่งเหมาะมากกับคนแพ้ง่ายค่ะ 2 ชิ้นนี้นะหนูรู้สึกว่าเลิศมากถ้าใช้คู่กัน แต่ว่าถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเส้นผมที่แบบผมเสียมาก ผมแห้งมาก ตัวนี้ก็อาจจะต้องแบบไปซื้อครีมนวดหรือว่าครีมหมักผมเพิ่มเติมนะคะ แต่เรื่องของหนังศีรษะเรื่องของการขาดหลุดร่วงเนี่ยลดลงจริงๆค่ะอันนี้ก็คือดีมากแนะนำเลย ชิ้นที่2ค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเส้นผมนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคน นี่คือแบบหนูรู้สึกว่าดีมาก ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ล็อกเส้นผมค่ะ คือหนูไปตัดหน้าม้ามาใช่ปะแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่แบบเส้นผมตรงมาก ผมตรงก็มีปัญหาใช่ปะผมหยิกฟูก็มีปัญหา ทุกคนล้วนมีปัญหาค่ะ คือพอผมมันตรงมากๆแล้วเนี่ยหัวมันฟีบทุกคน เราก็เลยต้องการที่จะหาสเปรย์ที่มันล็อกเส้นผมเอาไว้ สเปรย์รุ่นเก่าๆอ่ะมันจะแบบล็อกผมจนแข็งแบบ อยู่อย่างนั้นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมจะเหนียวแล้วแบบมันจะจัดทรงอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะ แต่สเปรย์ตัวนี้มันจะแบบมีความเป็นน้ำค่อนข้างมากนะคะ แล้วมันล็อกเส้นผมเราอยู่อะทุกคน อย่างหน้าม้าหนูนะคะ ถ้าสมมติว่าเซตออกไปข้างนอกอะหนูก็จะใส่โลม้วนผมใช่ปะแล้วก็จะฉีดนางไปนิดนึงจึ๊กๆตรงปลาย เสร็จแล้วเป่าไดร์ร้อนนะคะ ก็จะอยู่แบบเนี้ยทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะออกไปตากแดดหัวชุ่มแค่ไหนนะคะ มันยังอยู่ค่ะ ก็คือแบบว่าล็อกเส้นผมเอาไว้นะคะ แต่ว่าเส้นผมของเราเนี่ยยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ อันนี้ก็คือดีมาก กลิ่นหอม กลิ่นไม่ฉุนเลยนะคะ แล้วก็ฝาของเขาเป็นแบบนี้ทุกคน เวลาฉีดก็แบบ ไม่รู้ในกล้องเห็นปะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจโอเคนะคะเนี่ยมีล็อกตรงนี้ เวลาที่เราเดินทางหรืออะไรเงี้ยก็สามารถพกได้ แล้วก็ขวดไม่ใหญ่จนเกินไปด้วย ราคาดีงามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ love มากค่ะ ตัวที่3ของเรานะคะ นี่เลย เป็น oil อาบน้ำนะคะของ L'Occitane ตัวนี้นะคะคือได้มาขนาดทดลองทุกคนเนี่ยได้ขนาดนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบชอบมาก ก็คือเราอ่ะเป็นมนุษย์ผิวแห้ง แห้งมาก มันเฉพาะแค่ที่ใบหน้านะคะ แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวก็คือแห้งมาก ผมแห้ง ผิวแห้งแห้งหมดนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า love มาก ตัวนี้นะคะเป็น oil ไม่ได้แบบเป็น oil ทาผิวแบบนี้นะ แต่เขาเป็น oil shower ก็คือแบบเราเทลงมา เสร็จแล้วเราก็แบบอาบน้ำไปได้เลย คือ texture ของมันมันจะกลายเป็นแบบเป็นน้ำนมอะค่ะทุกคน แล้วผิวหลังจากที่อาบก็คือจะหอมมาก แล้วก็แบบจะลื่นมาก คือสำหรับคนที่ผิวแห้งอยากแบบ อาบน้ำอยากจะแบบว่าอยากจะบำบัดตัวเองนะคะ อยากแบบอโรมาเทอราปีก็คือดีมากๆตัวนี้ คืออันเนี้ยได้ขนาดทดลองมา แล้วก็คิดว่าจะไปซื้อไซส์จริงนะคะ อันนี้ดีมากๆ ชอบมากๆ แอบไปเห็นไซส์จริงมานะคะ แล้วก็ราคาก็คือแบบ ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ ก็เลือกใช้เป็นวันไหนที่แบบเครียดมากๆ อยากได้รับการบำบัดมากๆนะคะ ต่อไปเราจะเป็นเรื่องของสกินแคร์แล้วค่ะ ตัวแรกนะคะ นี่ค่ะ ครีมกันแดดนะคะของ Biore ค่ะ คือตัวเนี้ยลองให้ดูได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่แพงมากแล้วก็ดี ตัวนี้นะคะเป็น Aqua Gel ค่ะทุกคน เป็นครีมกันแดดที่แบบทาแล้วมันจะแบบว่า เหมือนเป็นน้ำเป็นเจลอ่ะ มันก็จะแบบว่าหายไป แล้วมันจะแบบเบาสบายหน้ามากๆ และที่สำคัญนะคะ คือหนูเป็นคนที่แพ้ง่าย เป็นสิวง่าย อุดตันง่ายมาก ก็เลยพยายามเลือกใช้ day cream ที่แบบว่าไม่หนักหน้าจนเกินไปนะคะ คือทาแล้วปล่อยไว้สักแป๊บนึงก็คือเนี่ย มันก็จะหายไปเลย แต่ผิวหน้าก็ยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่ออกแดดแล้วรู้สึกว่า หน้าเรายังขาวอยู่ แสดงว่าน้องกันแดดได้จริงนะคะ ราคาก็คือโอเคนะคะ ไม่แพงมากนะคะตัวนี้ love เลยจ้า และต่อไปนะคะชิ้นที่ 5 ของเราค่ะ เป็นสกินแคร์ที่ได้มารีวิว และรู้สึกว่าชอบมาก และอยากนำเสนอกับทุกคนค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Origins นะคะ เป็น GinZing นะคะ ทุกคนหนูใช้ทั้ง 2 ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะ คือบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นเป็นแบบ กลิ่นเป็นส้มอ่ะ เป็นส้มเหมือนส้มยูสุอ่ะทุกคน คือกลิ่นแบบให้ความแบบสดชื่นมาก ทาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันผ่อนคลายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อก่อน อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นเหมือนแบบ เป็นมีความครีมเจลนิดนึงนะคะ ให้ความชุ่มชื่นดีมากตัวนี้ ถ้าใครที่แบบผิวแห้งทาไปเลยค่ะเช้าเย็น แต่หนูเป็นมนุษย์ที่แบบมีการแต่งหน้าในทุกๆวันนะคะ ก็เลยแบบจะใช้ตัวนี้เป็น night cream มากกว่าทั้งคู่เลย ก็ให้ความชุ่มชื่นดี แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้ากระจ่างใสมากๆค่ะ เวลาที่ใช้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันเห็นผลนะทุกคนใช้ไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นมากจริงๆ คือครีม counter brand ตัวอื่นอ่ะเขาจะแบบค่อยๆเห็นผลใช่ปะอย่างน้อยก็ต้องแบบ 14 วันอะไรขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเห็นผลเร็วนะคะ แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว เพราะว่าแบบผิวแพ้ง่ายอะไรเอ่ยนะ ก็รู้สึกว่าดีแล้วก็อยากนำเหนอทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองตัวเซรั่มให้ดูนะคะคนนี่ ตัวเซรั่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะให้ความชุ่มชื่นมากๆนะคะ หอมมาก ทาตัวเลย หอมมากจริงๆนะคะ และต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่โหมดของเครื่องสำอางกันค่ะ มาเริ่มกันเลยจ้า เป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline ค่ะทุกคน สำหรับแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นหัวฟองน้ำแบบนี้ค่ะทุกคน มันคือแบบว่าพร้อมใช้งาน แล้วก็ถ้าจะใช้ก็คือจะแบบ หมุนอย่างนี้ เนื้อครีมก็จะออกมาเป็นบริเวณนี้นะจ๊ะ หนูใช้เบอร์ 120 นะคะ มันจะออกเหลืองๆนิดนึง คือชอบมากอะ่ะ เนี่ย มันสะดวกมาก เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบหนูใช้ปกปิดใต้ตา บางช่วงเวลาที่ผิวหน้าไม่ได้มีปัญหามากนะคะ ก็จะใช้แค่ตัวนี้แล้วก็ทาแป้ง แล้วก็แบบแต่งหน้าตามปกติได้เลยนะคะ คือเขามีความปกปิดแล้วก็มีความชุ่มชื่นนะคะ มันไม่แห้งจนเกินไปค่ะทุกคน คือให้การปกปิดดีแล้วก็แบบให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณที่เราจะใช้กันนะคะ ก็แบบมีใต้ตาแล้วก็มีตรงร่องแก้มค่ะ ก็คือ work มาก และที่สำคัญราคาไม่แพงเลย ราคาดีมาก แท่งนี้ของหนูประมาณแท่งที่ 4 ได้แล้วนะคะ ก็คือแบบ love มาก และต่อไปนะคะชิ้นที่ 7 ค่ะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งของ Cover Mark ค่ะ เป็น Silky Fit นะคะอ่ะตัวนี้ก็ได้มารีวิวเหมือนกัน แต่ใช้แล้วแบบ เฮ้ย ดีจริง ดียังไงมาดูแพ็กเกจก่อนนะคะ แพ็กเกจของเขาก็คือแบบ สวยงามหรูหรานะคะ เป็นตลับแบบนี้ แล้วก็ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นกระจกที่แบบใหญ่มากๆ กระจกใหญ่สุดๆไปเลย แอบโสโครกนิดนึงนะ พกไปนู่นไปเนี่ยเราแบบว่าลืมเอากระจกไปก็สามารถใช้กระจกอันนี้ได้นะคะพับของเขาอ่ะนุ่มมากค่ะทุกคนแบบ มันดีมากมันเกิดมาคู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะคะว่ามันดียังไง ก็คือจะแตะแป้งนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาปาดให้ดูกันนะคะว่าแบบมันดียังไง ซึ่งตอนนี้นะคะหน้าของเราอ่ะมันจะมีความเงาเงาอยู่ใช่ปะแล้วก็จะมีรูขุมขนอยู่ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมนะ แต่ว่าข้างนอกนี่คือเห็นชัดนะ เนี่ยทุกคนเห็นปะมันเบลอรูขุมขนไปเลยอะเนี่ย นี่นะคะ ข้างที่ทากับข้างที่ยังไม่ได้ทา คือแบบเขาบางเบาแต่ปกปิดรูขุมขนได้ดีมาก เดี๋ยวเราจะปาดให้ดูนะคะ เห็นปะ คือแบบบางเบามากๆทุกคน คุณสมบัติของแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะเน้นการเบลอผิว แต่ให้การปกปิดเนี่ยไม่ได้มากนะคะ ถ้าใครแบบที่มีรอยสิวมากๆ ก็แนะนำเป็นใช้คอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้น แต่เรื่องของการเบลอรูขุมขน การทำให้เรียบเนียน แล้วก็ยึดเกาะติดกับผิวหนังแล้วเนี่ย ก็คือเลิศมากค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเหมาะมากกับผิวคนไทยค่ะ เพราะเราอยู่เมืองร้อนใช่ปะ แล้วช่วงนี้เราแบบใส่แมสด้วย มันก็ทำให้แบบมีรูขุมขนกว้างนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาแป้งผสมรองพื้นที่แบบไม่หนาจนเกินไป แล้วแบบให้การปกปิดระดับหนึ่งไม่หนักหน้าก็คือแบบตัวนี้เลยค่ะทุกคนของ Cover Mark นะคะ หนูใช้เป็นตัว SP20 นะคะ และต่อไปนะคะ ตัวที่ 8 นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น อายไลเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นของ Kiss Me นะคะ เป็น Liquid Liner นะคะ คือดีมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ หัวแปรงเขาเป็นแบบนี้ค่ะ หัวแปรงเขาไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ชึบ เนี่ยเขาจะเส้นเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นสีน้ำตาล หนูรู้สึกว่าถ้าใช้สีน้ำตาลแล้วหน้าเราดูไม่ดุจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ ก็เลิศมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ตัวนี้แบบดีมากดีมากดีมากนำเหนอค่ะ ต่อไปนะคะเป็นมาสคาร่าค่ะ นั่นก็คือนี่เลย เป็นมาสคาร่าของน้องฉัตรค่ะ เป็นโบอิตนะคะ แพ็กเกจก็คือหรูหรา อันนี้เป็นของคนไทยนะคะทุกคน ซึ่งหนูรู้สึกว่าดีมาก หัวเขาเป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่ทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดให้ดูเลย อันนี้ก็คือแบบแต่งหน้าเว้นขนตาไว้นะ มาปัดให้ทุกคนดู มาค่ะทุกคน หนูดัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดให้ดูกันเลยว่าดีแค่ไหนนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าเราชอบมากตรงที่ว่าเขาอยู่ติดทนทั้งวัน ตอนเย็นกลับบ้านมาก็คือปัดไว้ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเลย ความรู้สึกแบบเป็นการปัดแล้วแบบมันเป็นช่อขึ้นไปอย่างนี้นะนี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ คือดีมาก และคือมันติดทนทั้งวัน อยู่ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้น ตอนล้างก็คือยังจะไม่ค่อยอยากจะออกเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือดีมาก แล้วราคาไม่แพงเลยนะคะ โบอิตของพี่น้องฉัตรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นสุดท้ายของเราแล้ว ตัวนี้นะคะไม่ใช่สกินแคร์ ไม่ใช่เครื่องสำอาง แต่บอกเลยว่ามีแล้วอุ่นใจ มีแล้วชีวิตดีขึ้น มีแล้วทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะทำให้นอนหลับอยากรู้แล้วใช่ปะว่าคืออะไร นั่นก็คือ และนี่นะคะก็คือไอเทมที่หนูพูดถึงค่ะ มันเป็นที่อุดหูนะคะของ 3M ค่ะ มันแบบนิ่มมากๆค่ะ แล้วเวลาที่มันไปอยู่ในรูหูของเราอ่ะ มันก็จะทำให้เราไม่เจ็บหูนะคะ แล้วก็ช่วยกันเสียงได้เยอะมากๆค่ะ เป็นไอเทมหนึ่งที่อยากแนะนำเลย ใครที่นอนหลับยากควรมีมากๆค่ะ โอเคค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไอเทมที่หนูรู้สึกว่าใช้แล้วดีจริงๆ ใช้แล้วชอบ ใช้แล้วแบบชีวิตดีนะคะ ก็อยากเอามาแชร์กับทุกคนนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าใครแบบอยากให้รีวิวอะไรอีก หรือว่ามีไอเทมไหนที่แบบอยากนำเสนอหนูก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย